ช่องหลอนคริปโตมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะครับฝากมากดติดตามแล้วก็สามารถรับรู้ข่าวสารได้จากเพจนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมยังไงก็ขอฝากเพจหลอนคริปโตไว้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆสามารถพิมพ์ค้นหาคำว่าหลอนคริปโต บนช่องค้นหาใน Facebook ได้เลยนะครับแล้วฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมตอนนี้เพจก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณกดไลค์อยู่ประมาณ 42,000 นะครับก็มีเพจนี้เพจเดียวนะครับผมก็ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆและสอนใช้งาน indicator กันนะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนนะครับช่องนี้ไม่ได้ช่องชี้ชวนการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆต้องศึกษาหาข้อมูลและตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวเพื่อนๆเองทุกครั้งนะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันในตลาดที่แบบว่าเขียวขจีนะครับผมบางทุ่งนะครับก็แถวขจีครับบางทุ่งก็แดงนะผมแต่โดยรวมแล้วนะครับผมตลาดเย็นนี้ถือว่านะครับมีความเขียวขจีนะสวยสดงดงามนะผมแฟนคลับเอด้าก็ชุ่มชื่นหัวใจกันไปนะครับผมในช่วง 2 3 4 5 วันที่ผ่านมานะครับแต่วันนี้ก็อาจจะมีการย่อลงไปบ้างนะผมเมื่อสักประมาณกลางวันประมาณ 5% นะย่อไปเนี่ยแต่ตอนนี้มาเย็นๆนี้ก็เหลือ -3 เนาะนะครับแล้วก็สำหรับสาย BTC นะครับผมแล้วก็เหรียญอื่นๆนะก็บวกกันนะครับผมวันนี้เพื่อนๆก็พาเลทบวกกันไปนะครับผมก็หลายๆเหรียญเลยนะผมนะขึ้นตามลูกพี่ใหญ่ไปนะผมตอนนี้ทรง BTC นะผมทำทรงดีมากนะตอนเนี้ยนะครับผมมองว่า BTC นะนี่เพื่อนๆดูสัญญาณนะผมนี่ time frame 1 day นะเพื่อนๆนะเห็นอะไรไหมครับนี่นะเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับมีแท่งเทียนเนี่ยยืนอยู่เหนืออิชิโมกุคาวแล้วนะครับผมมีด้วยกันนะ4แท่งเลยนะผมตอนนี้นะนี่เพื่อนๆดูนี่เห็นไหมนี่1 2 3นะผม4ครับ4แท่งด้วยกันนะผมเฮ้ยมัน สวยนะเพื่อนๆมันมีความสวยนะนี่ผมมองตาม indicator นะครับผมช่องอื่นอาจจะตี Elliott Wave นะครับอาจจะวัด Fibo อะไรผมตอนนี้ผมมองแต่ indicator อย่างเดียวนะผมมันมีสัญญาณอะไรบ้างนะที่เราเห็นตอนนี้นะผมตอนนี้มีสัญญาณ CDC Action Zone นะครับที่มีสีเขียวนะตัวนี้นะมีป้าย buy ขึ้นมาเนี่ยก็คือ CDC Action Zone นะครับเป็นสีเขียวและ1สัญญาณนะผมมีอะไรอีกนะครับ Parabolic SAR นะครับผมมีการทำนะครับผม เม็ดเนี่ยใต้แท่งเนี่ย4แท่งติดแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ4แท่งติดแล้วนะแล้วมีอะไรอีกนะครับผมสัญญาณนะเส้นไอตัวอิชิโมกุคาวนะผม มันเรียกว่าเส้นอะไรนะคิจุนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยสองเส้นเนี่ยที่มันตัดกันนะผม ในความหมายคือว่าถ้านะครับผมสีเขียวเนี่ยนะครับผมเอากราฟมาก่อนสีเขียวนะตัดสีแดงขึ้นไปนี่นะครับผมก็คือมีแล้วยังไม่มีการตัดลงนะตรงนี้ก็มองเป็นเทรนขาขึ้นนะผมสำหรับตัวอิชิโมกุคาวที่เป็นเส้นสัญญาณ2เส้น cross กันนะครับอันนี้ก็ให้สัญญาณในขาบวกอยู่เช่นกันนะครับ3แล้วนะครับผมเพื่อนๆมีอะไรอีกนะครับผมสัญญาณที่เราเห็นกันนะก็จะมีตัวเส้น EMA 200นะครับผมตรงนี้นะครับผมตอนนี้แท่งเทียนได้มีการขึ้นไปนะครับผมทะลุเส้น EMA 200นะเพื่อนๆจะดูตรงนี้นะผมนี่นะเส้น EMA 200 ก็คือเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้แหละนะครับผมแล้วตอนนี้นะไอตัวแท่งเทียนนะเบรกเส้น EMA 200 ขึ้นไปแล้วนะครับโอ้โห ตื่นเต้นมากเลยนะสำหรับ BTC นี่นะครับผมคือตอนนี้สัญญาณด้านบนของผมเนี่ยนะครับผมตัวนี้นะครับจะบอกว่าเป็น indicator ที่นะครับผมตัว เนี้ยนะผมไปเจอมาวันนี้เลยนะผมค้นมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะสำหรับใครที่เป็นสายฟรี free version นะครับผมใน TradingView เนี่ยจะใช้ indicator ได้ไม่เกิน 3 ตัวใช่ไหมครับเราจะใช้ Parabolic SAR ก็ไปแล้ว 1 ตัว ใช้เส้น EMA ก็ไปแล้ว 1 ตัว ใช้ ตัว Bollinger Band ก็ไปแล้ว 1 ตัว Ichimoku ก็ไปแล้ว 1 ตัว 4 ตัวแล้วใช่ปะ Cancellation Sonic 5 ตัวแล้ว นี่ยังไม่รวม RSI กับ MACD เลยนะ เห็นไหม6 7 indicator เข้าไปแล้ว แล้วมีเส้น ATR อีกอันหนึ่ง8 indicator นะตอนนี้คือ <laughs> 8 indicator นะที่ต้องเพื่อนๆต้องเปิดนะครับในด้านนี้ แต่ว่าดูความผมเป็นเวอร์ชันPro ใช่ไหม ผมใช้ได้5 indicator ผมก็เลยจัดมา 1 2 3 4 5 indicator เต็ม max เลยนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับผม ที่ผมแนะนำให้ใช้เลยเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นชื่อ indicator ที่มีชื่อว่านะครับผมPivot Boss 4 EMA บวก Bollinger Band บวก Parabolic SAR บวก Ichimoku นะครับ โอ้โห indicator ตัวเดียวเนี่ยนะครับ มี built in ข้างในนะ ทั้ง ตัวเส้น EMA 4 เส้น มี Bollinger Band ด้วย มี Parabolic SAR ด้วย มี Ichimoku Cloud ด้วย มี 4 indicator อยู่ในอันเดียวนะ โอ้โห ถูกใจสายฟรีนะผม indicator ตัวเนี้ยนะครับ มีประดับเอาไว้ในชาร์ตเลยนะผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดชาร์ตใหม่ให้เพื่อนๆดูนะผมอ่ะแบบนี้นะครับ เอาเป็น indicator อ่ะ เปิดชาร์ตหน้าใหม่ขึ้นมานะผมBTC time frame day แท่งเทียนปกตินะครับ ผมค้นหา indicator นะ ผมใส่ตัวชื่อ Pivot Boss 4 EMA Bollinger Band ใส่มานะครับปึ๊บ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เต็มหน้าจอไปหมดเลยนะครับผมเส้นเส้นโอ้โห ยุบยับเลยนะครับ เพราะว่าอะไร มันเป็น4 in 1เนี่ยนะฮะ มันมี4 in 1นะครับ มี EMA มี Bollinger Band มี SAR มี Ichimoku นะครับผม4 indicator เลย เพื่อนๆเลือกใช้ได้ตามชอบเลยนะผมจะจับตัวไหนนะครับ ใช้กับตัวไหนเนี่ย ในส่วนตัวแล้วผมขอไปตั้งค่าอย่างนี้นะครับผม ในส่วนของตัว Bollinger Band เนี่ยนะครับผมผมไม่ใช้นะผม High Band Low Band นะครับผมMoving Average ก็คือของ Bollinger Band ผมปิดไปเลยนะผมอ่ะแล้วก็ไปเอาตัว background ของ ตัว Bollinger Band ออกไปนะ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นสาย Bollinger Band นะที่ว่า ชิ่งเบรกย่อเด้งไปชน upper เด้งลงมาโดน lower อะไรเนี่ย สาย Bollinger Band ก็อาจจะใช้ได้นะ อันนี้4 1นะเพื่อนๆ เพื่อนๆถูกใจสายไหนอาจจะเป็นสาย Bollinger Band ก็ได้นะเออแต่ผมเป็นสาย Ichimoku Cloud นะ ผมก็เลยเอา Bollinger Band ออกไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออะไรบ้างนะ3 indicator แล้วนะผมเอา Bollinger Band ออกไปแล้วนะครับ แต่ ดอกจันไว้แล้วนะว่าใครอยากใช้ก็ใช้นะครับ Bollinger Band แล้วแต่นะตำราใครตำรามัน ส่วน EMA นะ4เส้นนี่นะ4เส้นนะเพื่อนๆไม่ใช่ให้มาแค่อันเดียวนะครับ4เส้นนะครับโอ้โหปกติแล้วเนี่ยไอตัว EMA ก่อนจะเจอ indicator ตัวนี้นะผมจะใช้ตัว indicator ที่ชื่อว่า EMA อันนี้นะนี่ EMA อันนี้เลยเพื่อนๆหลายคนก็คงใช้กันอยู่นะครับก็คือมันเป็นเครื่องมือที่มี EMA ทั้งหมด4เส้นก็คือ20 50 100 200อยู่ใน indicator ตัวเดียวกันนะครับผมนี่อันนี้ก็เท่ากับว่าเราประหยัดไปแล้วนะครับ4 indicator ใน4เส้นแต่ว่าตัวนี้มันมีมานานแล้วใครๆก็ใช้กันนะครับผมเป็นหนึ่งเขาเรียกว่า indicator 1ตัวเนาะก็เปลืองเนื้อที่ไปอีกเพราะฉะนั้นเราต้อง รวบมันเข้าไปอีกนะครับผมมันไปอยู่ในอันเดียวกันนะครับสายฟรีจะได้ใช้ indicator ได้หลายตัวนะครับผมปิดไปตัวนี้นะผมเรากลับไปที่เดิมของเรานะครับไม่ตัวนี้เลยนะครับผมนี่เราก็ไปตั้งค่า indicator ของเรานะครับผมเนี่ยเป็นคนชอบเรียงสีแบบนี้นะถ้าเป็นเส้น20เนี่ยผมจะใช้สี แดงนะครับผมสีแดงประมาณนี้สีแดงอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็เร่งสุดไปเลยนะแล้วก็เหลืองนะครับผมเหลืองเป็นเส้นต่อมานะครับเป็นเส้นเป็นเส้น50นะครับ เหลืองนะครับผมเหลืองแดงเหลืองนะครับผมแล้วก็เขียวนะครับผมเขียวก็เป็นเส้นถัดมานะครับแดงเหลืองเขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับจะเป็นเส้นสุดท้ายที่ผมจะใส่นะครับก็คือ EMA 200 ผมชอบแบบนี้แต่เพื่อนๆเป็นสีไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะผมเรียงแบบตามพวกหลักการไฟแดงอ่ะ ไฟจราจรอ่ะแดงเหลืองเขียวแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินก็คือ คิดขึ้นมาเองก็คือว่ามันเป็น EMA 200อ่ะเอาสีน้ำเงินไปละกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนเส้นใกล้สุดก็เป็นสีแดงไงนะครับทะลุมาก็เจอสีเหลืองทะลุมาอีกก็เจอสีเขียวนะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ แล้วก็ EMA 200 ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผมก็เลยเรียงกันตามนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีให้มัน จี๊ดขึ้นมานิดนึงแล้วกันเอาเหลืองนะครับแล้วก็เขียวนี่ก็เอาอันนี้แหละสีนี้ได้ไหมสีนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็นะครับตอนนี้เราเหลือเส้น EMA เนาะเราเข้าไปที่ข้อมูลนะครับเราไปปรับนะตัวนี้นะครับผมเป็น20 50 100 200ถ้า เพื่อนๆใช้ค่าอย่างอื่นอ่ะจะเป็น EMA เส้น10เส้น8เส้น9 EMA 16นะครับ26อะไรก็แล้วแต่นะใส่มาแต่ผมใช้แบบนี้เนาะ20 50 100 200ก็คือเลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็เลยใช้ตามนี้เนาะนะครับส่วนเส้น EMA เราได้แล้วนะครับต่อไปเราก็ เม็ด Parabolic SAR นะครับผม Parabolic SAR ต้องเห็นชัดๆนะครับผมต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มนี่นะครับผมเขียวเข้มไปเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะผมเขียวเข้มนะครับ นี่หรือใครจะนะครับผมเอาเส้นได้ไอตัว parabolic สีแดงข้างบนเนี่ยเป็นเม็ดแดงก็ได้นะมันจะได้เห็นชัดๆไงเวลา parabolic SAR ที่เป็นเม็ดขาขึ้นเนี่ยเป็นสีเขียวนะเม็ดขาลงเป็นสีแดงก็ได้นะครับผมแล้วแต่ปรับเลยนะอ้าวนี้สีสัน โทรศัพท์เข้า เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมาโอเคครับกลับมาว่ากันต่อนะผมแหมคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วนะผมมาทีนี้ก็นะผมเราก็มาปรับสีสันมันต่อนะครับผมเมื่อกี้ parabolic SAR ใช่ไหมเราก็ตัวเม็ดที่เป็นตัว upper นะผมตัว up trend เนี่ยก็คือสีเขียวเนาะตัว downtrend เนี่ยก็เป็นสีแดงนะผมแล้วมีอะไรอีกครับ เส้นนะครับเทนกันนะผมเส้นเทนกันของตัวอิชิโมกุนะครับกับเส้นคิจุนนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะปรับตัว เทนกันเนี่ยให้เป็นสีเขียวนะครับผมเขียวเลยนะตัวคิจุนเนี่ยเป็นสีแดงนะผมเป็นเส้นที่บอกว่ามันเป็นขาลงนะครับผมให้มันค้ำลงไปเลยนะครับผมตัว นี่อันเนี้ยอะไรนะเขาเรียกว่าเหมือนเส้น ชิคูคุยชิอะไรสักอย่างนะชิชินี่แหละนะผมอันนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะตอนแรกก็จะเอาออกมันลายตาแต่ว่ามันมีประโยชน์เหมือนกันนะเส้นนี้ก็คือมันเอาไว้มองด้วยว่ามันจะเป็นเทรน กับตัวขาขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไอตัวนี้มันวิ่งทะลุแท่งเทียนขึ้นมาเนาะแล้วมันอยู่ห่างกราฟเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นช่วงขาขึ้นนะแต่ถ้ามันอยู่ในกราฟแบบนี้มันก็เป็น sideway ของมันนะครับผมแต่ถ้ามันแทงทะลุขึ้นมาได้เนี่ยนะครับผมสวยเลยนะเก็บเอาไว้ดูเทรนนะครับผมว่ามันเป็น super trend หรือมันเป็น sideway นะครับผมแล้วตัวนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อตัวเส้น cloud นะผมนี่เส้นตัวเส้น cloud เนี่ย ขอสลับสีนิดนึงแล้วกันนะขาขึ้นเนี่ยขอเป็นสีเขียวนะส่วนขาลงก็ขอเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมแล้วกันนะไม่เอาสีแดงดีกว่านี่สีแดงขาลงสีแดง นี่ก้อนเมฆผมนะครับผม ก็นะครับแล้วก็ปรับ plot background ของมันหน่อยนะผมชอบสีเหลืองนะสีเหลืองนิดๆนะประมาณนี้ เหลืองทองทองก็ว่าไปนะผมนี่ ประมาณนี้นี่ได้แล้วนะผมระบบ นี้นะผมคงเหลืออะไรบ้างนะผมอันที่หนึ่งนะครับผมอิชิโมกุ cloud แน่นอนนะครับระบบที่2นะครับผม parabolic SAR นะครับผมระบบที่3ก็คือเส้น EMA ของเรานะผม EMA 20 50 100 200นะแล้วแต่ตั้งเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ indicator ตอนนี้ที่เราได้ปรับการตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยกลายเป็น combo 3 in 1 นะผมเอา Bollinger Band ออกอย่างเดียวนะครับผมตอนแรกมันเป็น 4 4 in 1 ด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ตอนนี้นะฮะเอาแค่ 3 in 1 นะผมดูกัน แค่นี้ก็บันเทิงแล้วนะครับสำหรับ1 indicator นะเพื่อนๆยังสามารถใส่ indicator ได้อีก2สล็อตเนี่ย โหแล้วตอนนี้นะ BTC ไป 1.5 ล้านแล้วเพื่อนๆ 1,500,000 130,000แล้วว่าโอ้โหแทงสร้างตึกสร้างบ้านเลยวะเนี่ยขอดู time frame 4 ชั่วโมงหน่อยดิโอ้โหขึ้นมาสวยจัดเลยเพื่อนๆโอ้โหดู run trend มานี่โอ้โหนะครับแหมดูไอ้เส้นที่ผมบอกนะตอนนี้เห็นปะเนี่ยมันมีการวิ่งตัดทะลุกราฟมานะแล้วมันก็ขึ้นตรงนี้เนาะเห็นไหมแล้วมันก็ขึ้นไปนะผมอยู่ห่างตัวกราฟด้วยนะเนี่ยเป็นเทรนนะครับเป็นเทรนแน่นอนนะแล้วดูเส้นดิ เส้น EMA นี่แบบเรียงกันสวยมากครับผมเพื่อนที่ทำงานเพื่อนร่วมงานผมรุ่นพี่เขาเรียกศัพท์แบบนี้นะครับผมในการเรียงตัวของเส้น EMA แบบนี้เขาเรียกว่าถั่วปักอ้านะครับผมคือถ้ามันเป็นทรงถั่วปักอ้าเนี่ยรับรองว่าเทรนมันไปยาวนะมันไปสวยแน่นอนนะผมแล้วก็จากหลายๆสำนักนะที่ผมดูเนี่ยตี Elliott Wave กันอะไรกันเนี่ยก็มองว่า BTC จะขึ้นนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมก็เป็นจุดชี้วัดและจุดวัดใจแล้วนะครับผมตอนนี้ทะลุ EMA 200 ไปได้แล้วเนี่ยนะครับยืนบน Ichimoku Cloud แล้วเนี่ย CDC Action Zone อ่ะเป็นสีเขียวแล้วด้วยนะผมเดี๋ยวผมไปเอาตัว CDC by Hap มาใส่นะผมนี่ตัวนี้ก็เหมือน Action Zone แหละแต่ว่าจุดสีเขียวแดง จุดสีเขียวซื้อแดงขายมันจะเปลี่ยนเป็นป้าย buy sell ให้เราสวยๆนะแค่นั้นแล้วก็มีตัว multi time frame ตรงนี้ด้วยให้เราดูว่า time frame ไหนบ้างที่ CDC Action Zone เป็นสีเขียวนะมันก็จะดีกว่าเวอร์ชัน Original ที่เป็นแบบ CDC Action Zone V3 ธรรมดาเนาะอันนี้มันจะเป็นแบบ ตัวที่เป็น Multi Time Frame ให้เราดูด้วยนะมีผลprofit นะครับ stop loss ก็คือพวกแผน ตัวทดสอบกลยุทธ์อะย้อนหลังว่าตัวเครื่องมือ CDC ใช้กับเหรียญนี้นะครับผม time frame นี้มีเปอร์เซ็นต์ profit ไปเท่าไหร่แล้วนะผมย้อนหลังไปเนี่ยอัตรา win rate เท่าไหร่นะบอกได้เช่นกันนะผมตัวนี้ก็ CDC by Hap นี่คือผมใช้เป็นหลักเลยนะถ้าจะเล่นเครื่องมือ CDC Action Zone เนี่ยใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะผม อ่ะตอนนี้เราได้เครื่องมือมากี่ตัวแล้ว2ตัวแล้วใช่ไหมนะ2ตัวแล้วเพื่อนๆยังเหลืออีกตั้ง1สล็อตแน่นะครับผม1สล็อตเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกเอานะครับผมว่าด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆชอบเป็นอะไรชอบเป็น RSI ปะล่ะRSI ก็เอาไปดูอะไรอ่ะพวก Divergence นะครับผม พวก Overbought Oversold นะครับผมประกอบกันด้านบนนะผมก็คือเป็นการเล่นแบบ เล่น Divergence นะหรือว่าเพื่อนๆอาจจะดูเทรนนะครับดูเทรนโดยการใช้ตัวMACD นะผม MACD Volume หรือว่า MACD ธรรมดาก็ได้นะผมที่เป็น Moving Average Cross ก็ได้นะแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัวนี้นะตัวนี้ตัว Original มันเนี่ยที่เป็นตัวโฮโลแกรมแล้วก็เส้นอย่างเงี้ยเส้นไอเขาเรียกว่าอะไรนะเส้น MACD อะนะครับผมเนี่ยแบบเนี้ยนะเนี่ยแบบเนี้ยมันคือ Original ไงแต่ผมมีตัวที่ว่ามันดีกว่านี้ด้วยนะก็คือตัวที่เป็น อันนี้ อ้าวไปไหนแล้วเนี่ยอ่ะเอาใหม่เรียกใหม่ก็ได้เป็น CM นะครับผม CM MACD นี่แบบนี้นะผม CM MACD Custom Indicator Multi Time Frame นะเนี่ยกดปุ๊บนะครับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นMACD เหมือนกันนะผมแต่เป็น MACD ที่มีตัว Golden Cross ให้ด้วยนะเป็นไงมีจุดตัดเส้นของตัว MACD ให้ด้วยนะผมดูง่ายนะจุดตัดสีเขียวก็เป็นขาขึ้นนะครับจุดตัดสีแดงก็เป็นขาลงนะครับ ดูง่ายขึ้นเห็นไหมเพื่อนๆก็ได้แล้ว3สล็อตเห็นไหมก็จะเป็นระบบอะไร เส้น EMA Ichimoku นะ CDC Action Zone แล้วก็ตัว Parabolic Star แล้วก็ตัว ข้างล่างก็จะเป็น MACD เห็นไหมได้ตั้ง5 indicator นะครับภายใต้แพ็กเกจฟรีที่เพื่อนๆใช้ก็คือ indicator ไม่เกิน3ตัวนะเป็นไงแค่นี้นะเอาไปใช้ระบบเนี้ยเทรดได้เลยนะผมเนี่ย template อย่างเงี้ยนะผมเพื่อนๆก็ save เอาไว้ใช้งานได้เลยนะแบบเนี้ยนะระบบ setup ก็เคยสอนไปแล้วแหละว่าอะไรแท่งเทียนก็ดูยืนเหนือเส้นนะผม EMA นะครับผมเกิด จุด buy นะครับผมเขียวแรกของ CDC Zone ยืนอยู่เหนือ Ichimoku Cloud อะไรอย่างเงี้ยนะผมแล้วก็ ไอตัว MACD เนี่ยให้เส้นตัวเขาเรียกว่าเส้น MACD นะผมเนี่ยไอเส้นสัญญาณเนี่ย MACD เนี่ยสองเส้นเนี้ยนะครับเส้นสีเขียวเนี่ยให้มันยืนอยู่เหนือศูนย์นะผมอย่าให้มันติดลบนะ เนี่ยยืนอยู่เหนือศูนย์เงี้ยก็คือเป็นแดนบวกนะก็เราก็เล่นขา buy ได้นะอะไรอย่างนี้นะผมแต่ว่า ใครที่นะครับจะถนัดเป็นตัว RSI นะผมหา Divergence หา Overbought Oversold แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับผม save ได้เหมือนกันนะผม ตัว RSI เนี่ยก็มีประโยชน์นะเพื่อนๆอย่างเช่นนะเพื่อนๆอยากจะดูว่าตอนนี้สมมติว่าเทรนเนี่ยมัน run มานะผมเนี่ย แล้วนะมันมีโอกาสที่มันจะไปต่อไหมอย่างเช่นตรงนี้เนาะ ทำยอดนะครับผมทำยอดนะฮะ high นะทำยอด high ตรงนี้ทำยอด high นะครับแล้วกราฟก็ขยับขึ้นไปเนาะขยับขึ้นไปเดี๋ยว ปื๊ดนะขยับขึ้นไปทำ high ใหม่อีกนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่ยก low แล้วนะครับผมเกิด bearish divergence นะแล้วกราฟก็จะเทลงมานี่นะครับผมเพื่อนๆก็ใช้วิธีนี้ดูได้เหมือนกันนะครับดู divergence นะก็แล้วแต่นะผมชอบ MACD หรือว่าชอบ RSI นะผมว่าตัว RSI เนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะได้เอาไว้ใช้ดูได้ว่าตรงไหนที่มันเป็นยอดที่ควรจะเผ่นป่าราบแล้วนะผมก็คือแบบ ไม่จะได้ไม่ต้องไปติดดอยตรงนี้ไงโอ้โหถ้าติดดอยตรงนี้นี่หนาวขี้เลยนะเนี่ยติดดอยตรงนี้นี่คือแบบออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะผมเนี่ยโอ้โหหนาวเลยนะผมจะติดตรงนี้นะดอยนะแต่ถ้าเราใช้ตัว RSI เนี่ยเราไปติดดอยแน่แท่งเนี้ยนะผมว่าดู RSI เนี่ยนะผมถ้ามันย่อลงมานะเนี่ยตรงเนี้ยทำภูเขาสองลูกเนี้ยแท่งนี้ก็ออกได้แล้วนะแท่งแดงตรงนี้เราปิดเนี่ยตรงเนี้ยนะยังไงก็เพ่นป่าราบแล้วก็รอดไปนะผมนี่ประมาณตรงนี้นะเนี่ยstop loss ออกมานะผมเนี่ยตรงที่มันย่อทำภูเขา bearish divergence เนี่ยนะแต่ถ้าเป็น MACD อาจจะบอกไม่ได้นะแบ็คแม็กถ้าเป็น MACD ก็เพื่อนๆก็อาจจะต้องนะครับMACD ขอดูสัญญาณ MACD กันอ่ะมันก็ยังบอกได้แค่ว่ามันอยู่แดนบวกเนาะแล้วก็นั่นมันดันทะลึ่งมีการมาตัดกันตรงนี้ด้วยนะท่านเพื่อนมองแค่โฮโลแกรมสีเขียวมาใหม่นะแล้วก็ตัวเส้นสัญญาณยืนอยู่เหนือศูนย์ด้วยนะครับก็นึกว่าตรงนี้จะไปต่อ <laughs> ก็นึกว่าเดี๋ยวเอ้ยมันตัด cross กันอีกทีนึงเดี๋ยวมันจะไปต่อแล้วนะผมที่ไหนได้นะมันก็ลงมาเลยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็เอาใช้ MACD เขาไม่ใช้เส้นสัญญาณกันนะเขาเอาเส้นสัญญาณออกก็มีนะผมแล้วดูแค่ตรงนี้แค่แท่งตัวโฮโลแกรมนะผมว่าเวลามันขึ้นเขียวเข้มมาปุ๊บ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 นะครับผมแล้วมันเกิดสีเขียวจางมันคือการย่อ ย่อแล้วก็แท่งสีเขียวเข้มมามันคือไปต่อนะผมก็คือแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นนะแบบนี้แล้วก็ย่อนะครับผมตรงนี้ก็ย่อเหมือนกันนะย่อย่อขึ้นแต่ก็นะตรงนี้เขาก็ดู divergence กันเหมือนกันนะผมเนี่ยดู divergence อย่างนี้นะอย่างเช่น ภูเขาลูกนี้เนาะทำ high ขึ้นนะครับผมต้องดูกราฟว่าขึ้นไหมนะผมกราฟก็นะครับผมก็ขึ้นตามนะผมแต่ถ้าเกิดว่า ภูเขานะครับผมมันเริ่มเล็กลงนะครับอย่างอันนี้นะครับแล้วกราฟมันมีการขึ้นนะครับผมยังขึ้นต่อไปอีกจากภูเขาลูกนี้นะครับเนี่ยมันเกิดการขัดแย้งกันแล้วนะผมอันนี้ลงว่ะอันนี้ขึ้นนะครับแสดงว่าอันเนี้ยนะครับเป็น bearish divergence แล้วนะครับผมเนี่ยเขาก็เตรียมเพ่นกันเหมือนกันนะใช้ดูได้เหมือนกันนะผม แบบนี้นะครับได้เช่นกันแล้วแต่คนชอบนะครับว่า จะใช้ RSI หรือว่าจะใช้ MACD นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับแต่ตอนนี้นะผมว่ารับประกันได้เลยว่าเพื่อนๆใช้เวอร์ชันฟรีได้ไม่มีปัญหานะครับก็แค่นี้นะครับได้ indicator ไปใน ของฟรีเนี่ยที่ใส่ได้แค่3เนี่ยได้ไปใช้งานถึงกี่ indicator EMA SAR อิชิโมกุEMA SAR Ichimoku CDC Action Zone แล้วก็RSI หรือว่า MACD เนาะก็เลือกเอาได้5 indicator นี่ไม่รวม Bollinger Band นะ ถ้า Bollinger Band นี่เป็น 6 ตัวเลยนะ โอ้ย ถูกใจสายฟรีนะผมอันนี้คือก็ตั้งใจหามาเพื่อเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับที่เป็นสายฟรีทุกคนผมเข้าใจนะครับบางทีผมจัดชาร์ตเนี่ยอย่างเงี้ยนะผมมันเกิดมาจากวันนี้ผมก็อยากได้ไอ้นี่ไงผมใช้ได้ 5 ตัวใช่ป่ะแต่ผมก็ยังไม่พอนะ ผมก็อยากได้ตัวเส้น ATR ไว้ผมไม่อยากลบออกนะเวลาเราคำนวณไอ้ตัว stop loss เนี่ยว่ามันกี่ ATR อะไรเงี้ยเราจะขึ้นไปเนี่ยเอาเขาเรียกว่ากำไรกี่เท่าต่อ risk ต่อ reward ratio อะไรเงี้ยก็ใช้ ATR เป็นตัววัดนะครับเป็นตัวคำนวณ แต่ว่าก็อยากได้ parabolic SAR เก็บไว้ไม่อยากลบออกอะไรอย่างนี้นะครับผมตอนแรกผมใช้เป็นตัวฟุคุยนะครับผมไอตัวฟุคุยก็คือตัวนี้ ตัวนี้อยู่ไหนเอ่ยนี่นะตัวฟุคุยเนี่ยฟุคุยมันจะมีตัวอิชิโมกุ cloud อยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็มีตัวCDC Action Zone อยู่ในนั้นนะผมจะเพื่อนๆจะเห็นได้นะผมตรงนี้นะว่าตรงนี้มีสัญลักษณ์ buy นะผมเนี่ย buy sell เนี่ยอย่างเงี้ย buy sell เนี้ยคือ CDC Action Zone นั่นแหละนะครับแล้วก็มีตัวไอตัวอิชิโมกุ cloud มาด้วยอย่างนี้นะครับเนี่ยฟุคุยเนี่ยให้2 indicator ในหนึ่งเดียวนะผมแต่ว่าตัวนี้มันเหนือกว่านะผมเหนือเลยมาเหนือเลยนะผมตัวนี้มี EMA มาด้วยนะผมมี Bollinger Band มาด้วย มี Parabolic SAR มาด้วยนะโอ้โหแล้วได้อิชิโมกุมาด้วยนะผม4ตัวเลยนะอันเดียว คุ้มอ่ะใส่ CDC Action Zone by Have มาอีกอันนึงสวยๆนะได้ป้ายมานะผมก็ได้4 5 indicator นะมาข้างล่างอีกอันหนึ่งนะผมใส่ RSI ก็ได้ MACD ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น MACD 4C ก็ได้แล้วแต่เลือกนะครับ หรือจะเป็นอะไรนะ Big Guy ก็ได้นะผมแล้วแต่เลยเพื่อนๆไปเล่นเอาเลยนะครับผมข้างล่างเนี่ยแล้วแต่เลือกเลยนะครับ อันนี้ก็นะทำคลิปมาเพื่อเอาใจสายฟรีเลยนะครับ โดยเฉพาะจะได้มีตัว indicator เนี่ยเอาไว้ดูสัญญาณได้หลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาประมาณเท่านี้แหละนะผมก็สำหรับใครที่นะครับ ฟังไม่ทันหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนะครับผมเพื่อนยินดีตอบทุกคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็อันไหนช่วยเหลือได้ก็จะช่วยนะครับ ส่วน <laughs> อันไหนที่ยังติดค้างไว้ก็เดี๋ยวเอาไว้ผมหาข้อมูลไปสักพักหนึ่งก่อนนะผมจะมาตอบให้นะครับ ผมอะไรที่ติดค้างไว้นะ ไม่ลืมนะจ๊ะ <laughs> โอเคนะครับผมยังไงวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำขึ้นมานะ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดอยากจะแชร์เพื่อนๆดูก็ยินดีมากเลยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อใต้คลิปนะครับ ก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นไลน์เป็นอีเมลอะไรอย่างนี้นะครับ Facebook ก็มีนะครับแฟนเพจก็ฝากไปกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับ ผมฝากไปกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากสนับสนุนค่านมลูกก็ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับ ยังไงก็ช่วงนี้ตลาดกำลังเป็น bullish นะครับ ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็น bullish นะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับลงทุนถูกตัวนะ เหรียญไหนเข้ามาเพื่อนๆซื้อไว้ ขอให้มัน to the moon ไปทุกเหรียญเลยนะ ผมขอให้ปีนี้เป็นปีที่เพื่อนๆได้มีเงินเก็บเงินพอร์ตเติบโตกันอะไรกันมากมายเลยนะครับ ผมให้แบบตั้งเนื้อตั้งตัวสร้างฐานะนะครับใครอยากเก็บเงินแต่งงานนะผมฟัง ช่องพี่ศรีนะมีคนแบบเนี่ยเทรดคริปโตหาเงินแต่งงานแล้วผมก็รู้สึกแบบ น่ารักนะดียินดีกับเขาด้วยนะผมใครที่ตั้งใจจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในปีนี้นะโอเคครับผมยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากที่รับฟังจนจบนะครับผมสวัสดีครับ